ถั่วมาเท่าไหร่มักถั่ว 5,000มามัดหนึ่ง โซนนี้เป็นโซนขายพืชผักอาหารธรรมชาติน้อย หลายขนาด
นี่นะเอามาพี่
อ๋อถั่วปลา
ออกมา มันได้ลายเดียว
สองมัด 5,000 ขายถูกเนาะ สบายดีพี่น้องหมดสู่กูสู่คนนอนตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่ เซโนหรือว่าตัวเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต คลิปนี้สิพาพี่น้องเราไปเลาะไปเที่ยวตลาดแลงเซโนหรือว่าตลาดแลงอุทุมพรเนาะ มาเบิ่งอาหารการกินมาเบิ่งอาหารธรรมชาติอยู่ทางเซโนมื้อนี้ ตอนนี้ก็บรรยากาศคอยแรงแล้วเนาะประมาณ5 โมงยัง ผู้คนกำลังเลิกเวียกเลิกการรถก็หลาย เซโนหรือว่าเมืองอุทุมพรเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของแขวงสะหวันนะเขตเนาะ เป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองที่เจริญพอสมควรเนาะ เป็นเมืองที่มีเศรษฐกิจดี สังเกตเมืองเฮือนซานบ้านซองห้างฮ้านต่างๆทางหน้าแม่นรถโดยสารรับส่งพนักงานโรงงานประกอบกล้องนิคอน นิคอนหรือว่านิคอนเนี่ย เป็นโรงงานประกอบกล้องขนาดใหญ่ ที่ตั้งอยู่ในเซโนสะหวันนะเขตเนาะ บ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องตลาดแลงเซโนเนาะมื้อนี้มีโอกาสมีเวลาก็เลยได้ ขี่รถลัดเลาะมาแต่ท่าแขกพุ่นละ อ๋อแต่เซโนก็สิได้กลับพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปต่อเนาะ จากนี้หาท่าแขกก็เกือบ100 กิโลพี่น้อง อาจจะฮอด100ไกลพอสมควร ขี่รถประมาณชั่วโมงครึ่งหรือว่า2 ชั่วโมง ถนนหนทางก็ถือว่าดีเนาะ นี่มันปั๊มน้ำมันปตท.เครือธุรกิจนี่มาจากประเทศไทย เป็นปั๊มใหญ่ปั๊มดังที่ผู้คนเดินทางมาแคว มีร้านกาแฟอเมซอน โอเคเนาะพี่น้องเราไปติดตามเบิ่งบรรยากาศตลาดแลง เซโนนำกันว่าสิมีอาหารการกินหยังมื้อนี้ ฮอดตลาดแลงเซโนแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งอาหารธรรมชาติก่อนเนาะ เด้มักถั่วมักถั่วมาเท่าไหร่มักถั่ว 5,000มามัดหนึ่ง หายากได้ช่วงนี้มักถั่ว <laughs> มันอยากหมดแล้ว บ่หมดดอกเขาบ่ค่อยปลูกมันแรงมันเนาะ โอ้มักนัดก็มีเลย มักนัดเริ่มมีแล้วยามนี้ โซนนี้เป็นโซนขายพืชผักอาหารธรรมชาติ โอ้มีแต่ผักงามๆสดๆพี่น้องเลย เอาโซนน้ำหาไข่มดแดงตอนนี้ ร้านขายปลาแดก โอ้ในมะขามก็ขายเนาะ
ขายในมะขาม
หอยจูบ
ในมะขามหอยจูบ
กองจักพัน เฮ็ดได้กองเท่าไหร่
เฮ็ดกอง30 25กระขาย
โอ้30พุ่นน่ะ
โดย25กระขายมันค่ำนะ25กันลุดได้
โดย
ซื้อหยังเนาะ
ยังบ่ได้หยังเลย
อาหารบ้านนอกเด้
<laughs>
อ
เขียดน้อย หลายขนาด
เขียดน้อยเขียดหน้าปลาแห้ง
เซโนหลายเนาะเขียดนี่
เซโนหลาย หลายอีหลี
โดย งามขนาดผัก
เราจะบัง ตะย่าน
เขาแล้วป่ะ เมื่ออื่นจะเอาเด้อถึงมี
เออ
เอาเจ้าหาสิยายนะ
เด้ไข่มดแดง
ยายสิเบิ่งนะ
เศร้า
มัดเท่าไหร่
ซาพา
โอ้20,000โหไข่มดแดงเด้
ได้ลูกไข่มดแดงกับซา
ซาวคือกัน
ลงมาเบิ่งเอาเองดอก
สาลีต้มมะเขือมะเขือ เต็ม
นี่นะเอามาพี่
อ๋อถูกปลา
เขามีบอกว่าลูกไว้
นี่นะมันได้ลายเลยได้มีลาย
ปลาเลี้ยงบ่
ปลาอันแม่ปลาน้องธรรมชาติ
อ๋อปลาน้องปลาน้องธรรมชาติเนาะ
โดย
โอ้สดๆใหม่ๆเลย
ปลาสกองเลยเนี่ยทุกคนลองมาเลี้ยงเบิ่งก่อนจ้ะ
โอ้ ไปปลาอีตุเนาะ
ปากบ่มันน้อยเดียว
บ่ตายเนาะ
ลายเนี่ย
ปลาอันนั้นเดี๋ยวปลากำปลาอย่างของปลา
ปลาเพี้ยบ่
ปลาเพี้ยนนะเออ มาเลี้ยงใส่น้อง
ใหญ่เนาะ
ใหญ่ได้ตัวใหญ่ตัวสันนี่ก็มีปัวนี่ก็มี
หัวอาหารบ่
บ่
แน่เอ้ยตัวใหญ่
ธรรมชาติเลยโดย ครับ เป็นตลาดใหญ่ดีเนาะของอยู่ของกินหลายตลาดแลงเซโน
เบอร์ห้า
กินเลยนะกินเถอะ เอาเงินไปซื้อขนมไป กินตาไข่ตึงตึงดู
โอ้มีแนวบ่พอใจ
มันเผาก็มีมันเผาเหี่ยว
หวานไหน
หวานบ่
เออ
<laughs> มัดเท่าไรแม่
20,000
มัดซาว
เออ
15ได้บ่
ได้
ได้
เออ
มามัดหนึง
มันเหี่ยวละหวาน
มันเผาเหี่ยว
ได้จะสิมีถุง
ปลูกเองบ่
โอ้ยซื้อ
ซื้อเขาเนาะ
อืม
ไอ้ล่ะ โอ้ย ผักกระเดานะ
บัวซอยแม่แน่
ขอบใจขอบใจยังอยู่แม่ ผักกระเดาคมหลายขนาดนะเอาไว้กินกับลาบกับป่น
กระเดาบ่5,000ได้แล้วบ่ผักเสริมก็ได้ 5,000
2 มัด 5,000ขายถูกเนาะ
เออมาซื้อซอยในถือเงิน5,000นี่นะบ่าวนี่
2 มัด 5บ่
เออนี่5,000กีบ
คือขายถูกแท้
เลยเอา10,000เนาะซอยเฮา
มา
มาลูกทงใหญ่เอาให้นะบ่าว
เอา 5,000ก็ได้ไหม
พอบ่5,000เอาเสริมหาเนาะ
พออยู่
สลัดหาเสริมหาเนาะ ได้ผักเสริมมาพัน
เอา เอาเสือเอาไม่ละเอาปนก็ได้
หมักนาวนี่แหละ
นี่เหรอ
30
ผักงามเนาะ
แม่นผักลกใหม่ๆเลย้
โอ ปลูกเองบ่
ปลูกเอง นักกะลกมาน
เออ
มัน
โดย ใจขอบใจ
เซ็ตเบิดเซ็ตบัดนี้
มีหมดแล้ว โอ้พืชผักหลายเลยแต่ยามนี้ผักลงเนาะผักบ่เป็นราคาปานใด ผักกระโดนผักกระเดาก็มีหมดพี่น้องเอ้ย ปลาแห้งก็มีนะ โอ้มันต้นก็มีนะ มันต้นก็ขายเนาะ มันต้นตัวเขาเอาขายให้บ่ ขอบใจขอบใจโอ้น้องงัวก็มี ไปแล้วขอบใจแม่มื้อหน้าก่อน ซีนหมูซีนงัวซีนควายมีหมดเนาะตลาดแลงเซโนเนาะ
บ่ ขัว ขัวแม่นอันยังละบ่าวซีนบ่
ไปแล้วขอบใจแม่
กล้วยงัวบ่
มื้อหน้าก่อน
2 โล
โซนนอกของตลาดแลงเซโนเนาะคนหลาย 4-5 โมงเนี่ย อาหารการกินก็หลายพี่น้องเอ้ยบางอันก็ถูกบางอันก็แพงเนาะ โดยเฉพาะพืชผักระยะนี้แม่นราคาถูกหลาย ผักสลัด 2 มัด 5,000 กีบ ถือว่าถูกนะ นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศเนาะบ่าวสอนพาพี่น้องเลาะเที่ยวตลาดแลงเซโน เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ข้างๆบ่าวสอนนี่ก็เป็น เซ็นเตอร์พอยต์ของเซโนเนาะหรือว่าเป็นบ่อนนั่งลิ้นนั่งกินนั่งดื่มแล้วก็มีร้านกาแฟได้ โอเคเนาะมาฮอนี้บ่าวสอนขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดี